สวัสดีครับ แปลงนี้นะครับเป็นที่เปล่านะฮะ เนื้อที่1ไร่1งาน45ตารางวานะครับ เป็นถนนแอสฟัลต์นะฮะ ถนนกว้างนะครับรถสวนกันได้สบายนะครับ ตำบลหนองหานอำเภอสันทรายนะครับที่ตั้งแปลงนะครับ หน้าแปลงกว้าง41เมตรนะครับ รูปแปลงหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ อยู่ ที่ถนนหันหน้าเข้าไปหาแปลงนะครับด้านขวามือ ลึก31เมตรนะครับ ด้านซ้ายลึก91เมตรนะครับ ข้างหลังจะเป็นรูปเฉียงๆนิดหนึ่งนะครับ กว้าง54เมตรนะครับ สภาพพื้นที่จะเป็นอย่างนี้นะฮะไม่เปี่ยวนะครับ ข้างหลังจะมีบ้านอยู่นะครับ ส่วน ด้านขวา ของแปลงจะเป็นร้านค้าขายของชำเนี่ยนะครับ สภาพพื้นที่ถมแล้วนะครับ พร้อมใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะฮะ ไฟฟ้า น้ำประปามีครบนะครับ ใกล้ ธุดงสถานล้านนา2 กิโลครึ่งนะฮะ ตลาดแม่โจ้5 กิโลโรงพยาบาลสันทราย7 กิโล ที่ว่าการอำเภอสันทราย13 กิโลนะครับ เซ็นทรัลเฟสติวัล17 กิโลนะฮะ ส่วนใครที่ชอบกีฬาทางด้านกอล์ฟนะครับ ไม่ไกลจากสนามกอล์ฟแม่โจ้กอล์ฟคลับนะฮะ ประมาณ4 กิโลนะครับ สภาพพื้นที่ก็จะมีหญ้าขึ้นรกอย่างนี้นะฮะตามภาพนี้นะครับ1ไร่1งาน45ตารางวาหรือว่า545ตารางวานะครับตารางวาละ 7,000 บาทนะครับแปลงนี้นะฮะ ราคารวมก็อยู่ที่ 3,815,000 บาทนะครับ ฮะที่เห็นทางด้านซ้ายมือนะครับเป็นร้านค้านะครับขายของชำนะฮะ ตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นถนนหน้าแปลงนะครับ พื้นที่จะสูงกว่าถนนนิดๆนะฮะ เป็นเนินๆนะครับ สโลปลงไปนิดหน่อยนะครับ แปลงนี้เป็นเขตตำบลหนองหานนะฮะ อำเภอสันทรายนะครับ การเดินทางสะดวกครับ บรรยากาศดีโล่งๆไม่ทึบนะครับ อันนี้จะเป็นรูปถนนหน้าแปลงนะครับ เขตทางนะฮะกว้างน่าจะประมาณ 8 เมตรนะครับ แต่ว่าที่ทำทางกันไว้นี่ประมาณ 4-5 เมตรนะครับ อันนี้เป็นภาพมุมสูงนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณผู้ รับชมทุกๆท่านนะครับ ที่ ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ